ขอเชิญท่านปรีดาบุญเพลิง เตรียมถาม กระทู้ถามสดด้วยวาจานะครับแล้วก็ถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการขณะนี้ท่านณัฐพลทีปสุวรรณได้เข้าประจำที่แล้วขอเชิญท่านปรีดาครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ทรงเกียรติ ผมนายปรีดาบุญเพลิง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคครูไทยเพื่อประชาชน ผมขอตั้งกระทู้สดด้วยวาจา ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เรื่องวิกฤตองค์การค้า ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือที่เรียกสั้นๆและเข้าใจง่ายก็คือองค์การค้าของสกสค ท่านประธานที่เคารพครับ องค์การค้าของสกสคจัดตั้งขึ้นเมื่อ วันที่หนึ่ง เมษายนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยใช้ชื่อว่า องค์การค้าของครุสภา ตามพระราชบัญญัติครู พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อจัดหาผลประโยชน์ให้แก่ครุสภา สอง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่การศึกษาของชาติ โดยมีทุนประเดิมจากการยืมเงินจากหนึ่ง กรมการศาสนา สอง คณะลูกเสือแห่งชาติ เป็นเงินจำนวนหนึ่งล้านบาท องค์การค้าของครุสภา จึงมีภารกิจในการผลิต จำหน่ายและพัฒนาหนังสือ สื่อการเรียนการสอน ตรงตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ โดยยึดมั่น และปฏิบัติภารกิจ ตามวัตถุประสงค์ ในการจัดตั้งด้วยดีตลอดมา โดยมิได้มุ่งหวังกำไรสูงสุด และ ไม่ได้รับเงินอุดหนุนจากการดำเนินงาน จากรัฐบาล หรือหน่วยงานใด ขอเน้นย้ำนะครับว่า ไม่ได้รับเงินอุดหนุนจากการดำเนินงานจากรัฐบาลและหน่วยงานใดแม้แต่สตางค์แดงเดียว และสามารถดำเนินกิจการจนมีผลกำไร จึงได้จัดสรรผลกำไรสุทธิ ไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบ ให้กับครุสภาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าเป็นต้นมา และจัดสรรอีกส่วนหนึ่งให้กับหน่วยงานในกระทรวงศึกษาธิการ ควบคู่กันตลอดมา ท่านประธานที่เคารพครับ ต่อมา มีพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาพศสองพันห้า ร้อยสี่สิบหก และโอนงานองค์การค้าของคุรุสภา เป็นองค์การค้าของสกสค มีผู้อำนวยการและรักษาการผู้อำนวยการตั้งแต่วันที่หนึ่ง พุธพศเมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน มีสัตว์มีสิบห้าคน ท่านประธานที่เคารพ ผมได้เฝ้าติดตามการบริหารงานของผู้บริหารองค์การค้าของสกสคมาโดยตลอด ได้ทนเห็นพฤติกรรมการฉ้อฉล ที่ส่อทุจริต การบริหารงานในองค์การค้าของสกสค จนไม่สามารถที่จะรับได้ เพราะมีการใช้อำนาจในการแสวงหาผลประโยชน์มาโดยตลอด การบริหารที่ประสบภาวะการขาดทุน ของฝ่ายบริหาร องค์การค้าของสกสค จะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้ ต่อมา องค์การค้าของสกสค ประสบภาวะขาดสภาพคล่องทางการเงิน ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา การขาดทุนสะสมเป็นผลมาจากการถูกแทรกแซง จากฝ่ายอำนาจการเมือง และข้าราชการระดับสูง คณะกรรมการนำมาสู่การทุจริตเชิงระบบ และเชิงนโยบาย และมิได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง ปล่อยปละละเลย ไม่ติดตามตรวจสอบ ปล่อยให้มีการทุจริต ในหลายๆโครงการ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน องค์การค้าของสกสค ได้ทำการกู้ยืมเงินจากของสำนักงาน คณะกรรมการสกสค ซึ่งยืมเงินจากกองทุนพิเศษชพค ซึ่งเป็นรายได้จากดอกเบี้ย ของครูที่จ่ายให้กับธนาคารออมสิน ออมสินจ่ายคืนจากดอกผลที่จ่ายไปร้อยละห้าสิบสตางค์ถึงหนึ่งบาท ดังนี้ มีรายการกู้เงิน ทั้งหมดจำนวนเจ็ดครั้งขององค์การค้าของสกสค ครั้งที่หนึ่ง วันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวนห้าร้อยล้านบาท ครั้งที่สอง วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ หกร้อยล้านบาท ครั้งที่สาม สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สี่ร้อยสี่สิบห้าล้านกว่าบาท ครั้งที่สี่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นเงินหกร้อยหกสิบกว่าล้านบาท ครั้งที่ห้า สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่สิบล้านกว่าบาท ครั้งที่หก หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกร้อยเจ็ดสิบล้านบาท ครั้งที่เจ็ด เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนสอง ร้อยยี่สิบสามล้านบาท รวมทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ กว่าล้านบาท ในจำนวนนี้ การยืมครั้งที่หนึ่ง จากสกสค ได้นำเงินจำนวนนี้เข้าสู่ระบบบัญชีขององค์การค้าของสกสค ครั้งที่สองถึงครั้งที่เจ็ด เงินที่กู้ทั้งหมด ไม่ได้นำเงินเข้าสู่ระบบขององค์การค้าของสกสค สำนักงานสกสค ได้รับเงินจากกองทุน พิเศษของชปค นำไปจ่ายให้กับเจ้าหนี้โดยตรงโดยองค์การค้าของสกสค ไม่ได้เป็นคนกู้เงินโดยตรง สิ่งนี้ ที่ทำให้มองเห็นว่าการกู้ยืมเงินโดยทั่วไป สัญญาเงินกู้ ในจำนวนนี้ไม่ผ่านบัญชีขององค์การค้าของสกสค การกู้เงินบางสัญญามีการออกเช็คถือจ่าย สั่งจ่ายโดยตรงไปยังเจ้าหนี้ขององค์การค้าของสกสค สามเมื่อไม่มีหลักฐานการกู้ยืมเงิน การรับเงินผ่านบัญชีขององค์การค้าของสกสคแล้วนี่ อยากทราบว่า เป็นการผิดระเบียบหรือไม่ ถึงเวลาทวงหนี้จะทวงหนี้กับใคร ผมขอเรียนถามท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพ คณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษาว่า ข้อหนึ่ง ท่านจะดำเนินการตั้งกรรมการสืบสวนสอบสวนหาผู้กระทำผิด ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่องค์การค้าของสกสค ประสบภาวะการขาดทุนสะสมมาจนถึงปัจจุบันเป็นเงิน หกถึงเจ็ด พันล้านบาทหรือไม่ ข้อสอง จากมติคณะกรรมการบริหารองค์การค้าของสกสค ในคราวประชุมครั้งที่ห้า ทับสองห้าหกสามวันที่ยี่สิบสาม มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้เลิกจ้างพนักงานเจ้าหน้าที่ จำนวนเก้าร้อยหกสิบเอ็ดล้านคน ตามคำสั่งองค์การค้าของสกสค ที่ แปดสิบห้าทับสองห้าหกสาม เรื่องให้เลิกจ้างพนักงานเจ้าหน้าที่องค์การค้าของสกสคสั่งณวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามทั้งนี้ตั้งแต่ วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังคำสั่ง ที่ขออนุญาต ให้ท่านได้ทราบนะครับนี่คือคำสั่งของ เลขาธิการกศนปฏิบัติหน้าที่ ผู้อำนวยการองค์การค้าของสกสคคือนายดิษกุลเกษมสวัสดิ์ จากคำสั่งดังกล่าวนะครับ เป็นไปได้โดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ชอบด้วยหลักคุณธรรมรวมทั้งหลักการบริหารตามขั้นตอนของระเบียบและแบบแผน ขององค์การของรัฐหรือไม่ และขอให้ทบทวน ยกเลิกคำสั่งขององค์การค้าของสกสค ที่ แปดสิบห้าทับสองห้าหกสาม โดยทันที ข้อสาม ขอเรียนถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะประธานกรรมการสกสคว่า ท่านคิดจะขายที่ดินขององค์การค้าของสกสคที่โรงพิมพ์สกสคลาดพร้าว มาใช้หนี้ และจะยุบองค์การค้าของสกสคหรือไม่ ขอบพระคุณมากครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตอบครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสสปรีดาบุญเพลิง ที่ ได้ให้ความสนใจแล้วก็ห่วงใยการบริหารจัดการของ องค์การค้าสกสค ซึ่ง ก็ได้ตั้งกระทู้ถามในวันนี้ ขออนุญาตตอบ สามข้อนะครับที่ท่านสสปรีดาได้ พูดถึงนะครับแต่ก่อนจะตอบนะครับขออนุญาตเท้าความนิดหนึ่งครับถึง ข้อมูลเบื้องต้นขององค์การค้า วันที่ผมเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในช่วงแรกๆต้องยอมรับว่า องค์การค้าสกสคเนี่ย เป็นหน่วยงานที่ มี red flag หรือว่าธงแดงเพราะว่ามีการ ขาดทุนอย่างต่อเนื่อง อย่างที่ท่านสสปรีดาได้พูดถึงครับว่ามีการ โอน องค์การค้าจากคุรุสภามาที่ สกสค ถ้าหากดูตัวเลขนะครับจากกราฟที่ ที่ขึ้นมา จะเห็นได้ว่า เมื่อมีการ เปิดเสรี ในการพิมพ์หนังสือเนี่ย สองสามปีแรก ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าทางเอกชนเนี่ยอาจจะไม่มีความเข้าใจเพียงพอถึงการแข่งขัน แต่หลังจากนั้น เมื่อมีการแข่งขันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ องค์การค้าสกสคขาดทุนมาตลอดและขาดทุนเป็น จำนวนมาก ถ้าหากว่า ผู้บริหารเข้ามาดูตัวเลขตรงนี้ ก็ต้องตัดสินใจ อะไรบางอย่างครับ จริงๆแล้ว ถ้ามีประสบการณ์การทำงานก็สามารถตัดสินใจได้ ทันที แต่ทีนี้การพิมพ์หนังสือเนี่ยครับมันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องก็คือ นักเรียนทั่วประเทศ ซึ่ง ผมต้องเรียนตรงๆว่าในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ได้มีโอกาสเข้าไปดู กิจการขององค์การค้าได้ให้ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกำชับเข้าไปดูว่า จะมีทาง แก้ไข พลิกฟื้นหรือทำให้ธุรกิจนี้ สามารถแข่งขันได้ใน โลกแห่งการพิมพ์หรือไม่อย่างไร หนึ่งปีที่ผ่านมา ได้เห็นแล้วครับว่าการพิมพ์หนังสือ ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนมาก แต่ระยะเวลาในการพิมพ์ ไม่น่าจะเกินสองเดือน การจัดส่ง ไม่น่าจะเกิน หนึ่งเดือนครึ่ง การจ่ายเงินรับเงิน ก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณ สองเดือน ฉะนั้นเมื่อคณะกรรมการขององค์การค้าสกสคมีความเข้าใจในบริบทของการบริหารจัดการ อย่าง มั่นมั่นคงแล้ว ก็ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างครับซึ่งจะตอบท่านสสปรีดาในข้อสอง ในการที่ มีการเลิกจ้าง เจ้าหน้าที่ขององค์การค้าสกสค ผมต้องเรียนท่านว่าเป็นเรื่องที่ ลำบากใจมากๆจริงๆแล้วทางกระทรวงศึกษาธิการพยายามจะ ไม่ได้ให้ข้อมูลฟุ่มเฟือยเพราะมี ผู้ที่ได้รับผลกระทบในวงกว้าง เป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่วันนี้ในสภาเป็นโอกาสครับที่เราจะได้เอาข้อมูลมาดูกัน ผมต้องเรียนว่า ผู้ที่ถูกเลิกจ้างทุกท่าน เก้าร้อยหกสิบหก เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ท่าน จะมีผู้ผู้ที่รับชดเชย ห้าถึงหก แสนบาท สิบสอง คน หกแสนถึงหนึ่งล้านบาท สามร้อยหกสิบห้า คน หนึ่งล้านถึงสองล้านบาท สี่ร้อยสิบสาม คน สองล้านถึงสามล้านบาท หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน สามล้านบาทขึ้นไป สี่สิบห้า คน ต้องยอมรับครับว่าเป็นเงินจำนวนมาก ทางคณะกรรมการ ขององค์การค้าสกสคได้ ให้ความเชื่อมั่นครับว่า ในการที่จะเลิกจ้างพนักงานทั้งหมดเนี่ย ต้องคำนึงถึงความถูกต้องทางด้านกฎหมาย มีการ ประกาศล่วงหน้าเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างน้อย สามสิบ วัน และ ในขณะที่ยังไม่สามารถชดเชยได้ทันทีเพราะว่ามีการ ประกาศเลิกจ้าง เดือนสิงหาคม ทางคณะกรรมการขององค์การค้า ก็ได้จ่ายเงินชดเชยบางส่วนให้พนักงานที่ถูกเลิกจ้างทันที คนละ หนึ่งแสน บาทตั้งแต่วันวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบสามเพื่อให้ พนักงานทุกคนมีความมั่นใจว่า จะมีค่าใช้จ่ายที่จะสามารถดำเนินชีวิตไปได้ ไม่แตกต่างจากการที่เป็นพนักงาน อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับเป็นการตัดสินใจที่ลำบากสำหรับคณะกรรมการแต่ ต้องเป็นการตัดสินใจที่พยายามรักษาไว้ ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือว่าสกสคซึ่งเป็นองค์กร แม่ของ องค์การค้าสกสค ทีนี้ผมขออนุญาตตอบ คำถามข้อที่หนึ่งที่ท่านถามว่า จะมีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนผู้กระทำความผิด ที่ทำให้ องค์การค้าเป็นหนี้ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ล้านหรือไม่ หลังจากที่เห็นตัวเลขทั้งหมดได้เอาตัวเลข ที่เป็นหนี้จะเป็นหนี้ ทรัพย์สินมาดู ติดตามแน่นอนครับ สืบสวนสอบสวนแน่นอนครับ เราต้องหาที่มาที่ไปว่าเกิด อะไรขึ้นใน องค์กรนี้ ก็คงไม่ง่ายครับเพราะถ้าเผื่อง่ายยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เราคงไม่ ประสบภาวะขาดทุน อย่างต่อเนื่องแบบนี้ ในการใช้หนี้ ที่มีอยู่ หกพัน กว่าล้าน ต้องยอมรับครับว่า วิธีการหนึ่งของสกสคก็คือ เอาสินทรัพย์ ตีราคา มาชดใช้หนี้ของสกสค ส่วนความเหมาะสมในราคา ขั้นตอน ผู้อำนวยการองค์การค้าคนใหม่ซึ่งได้รับการแต่งตั้งไป เมื่อไม่กี่วันมานี้จะนำเสนอแผนที่เหมาะสมและหาทาง ทำให้ สกสค มีความมั่นคง ในเรื่องของการได้รับคืนหนี้จากองค์การค้าสกสคอย่างแน่นอนครับ ขออนุญาตตอบสามคำถาม ขอบคุณครับ
เชิญท่านปรีดา ถามครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ให้ความมั่นใจ ว่าข้อที่หนึ่งคำถามข้อที่หนึ่งเรื่องการทุจริตเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่กระทรวงศึกษาธิการไม่ควรจะมีโดยเด็ดขาด เพราะว่าเป็นกระทรวงแม่แบบเป็นกระทรวงต้นแบบ ที่จะต้องไม่มีการทุจริตโดยเด็ดขาด ก็ชื่นชมท่านรัฐมนตรีที่จะดำเนินการเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม จากคำตอบว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามันก็มีการสะสมเรื่อยๆนั่นก็คือการละเว้น ในแต่ละยุคแต่ละสมัย อยากจะเห็นความรวดเร็ว ในการบริหารงาน อยากจะเห็นการจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว นะครับไม่ใช่ปล่อยไว้ให้ยาวนานอีกต่อไป ส่วนข้อที่สอง คำตอบที่เลิกจ้าง เจ้าหน้าที่เนี่ยวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ย จริงแล้วเนี่ย องค์การค้ามีเจ้าหน้าที่อยู่พันสามร้อยเอ้ยพันสามสิบห้าคน เลิกจ้างหกร้อยเก้าสิบเอ็ดคน ลบเหลือแล้วเจ็ดสิบสี่คน หลังวันที่หนึ่ง สิงหาคม มีคนเจ็ดสิบสี่คน ที่จะดูแลองค์การค้า ให้ แก้ปัญหาวิกฤตที่เกิดขึ้นนี้ได้เนี่ยผมไม่เชื่อมั่น และวันที่สามสิบกันยายนเนี่ย ดูสถิติแล้วดูตัวเลขแล้วเนี่ย จะมีเกษียณอยู่ประมาณ หกสิบคน ก็จะเหลือจริงๆอยู่สิบสี่คน ขณะนี้มีงานพิมพ์ซึ่ง องค์การค้ารับงานพิมพ์มาทั้งหมด หนึ่พันหกร้อย กว่าล้านบาท องค์การค้าของรัฐบาลมีแท่นพิมพ์ ในการที่จะจัดพิมพ์ ก็มีการอ้างว่าเครื่องพิมพ์มันเก่าละ ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ ก็เอาไปพิมพ์จากโรงพิมพ์ข้างนอก การพิมพ์กับภาคเอกชนเนี่ย มันส่อเจตนา ในการบริหารจัดการ ก็อยากจะให้ท่านรัฐมนตรีได้กำกับ เรื่องนี้อย่างจริงจัง และก็จริงใจ เจ้าหน้าที่ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านคนที่โดนกระทบเนี่ย จากตัวเลขที่ท่านรัฐมนตรีได้เสนอว่า อายุเท่านี้จะได้เงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ผมมองว่ามันเป็นการล่อใจ ให้คนออกจากงาน แล้ว ปัญหาที่มันเกิดขึ้นสะสมมายาวนานเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ทำงานตามคำสั่ง ของผู้บังคับบัญชา มาตลอด ผิดถูกไม่ทราบ เพราะว่านโยบายขององค์การค้าของสกสค มันเปลี่ยนได้ทุกวินาที ตามบริบทการบริหารงานของ คณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการบริหารองค์การค้าของสกสค ทั้งสององค์กรนี้ คิดที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้เสร็จสิ้นโดยเร็วหรือไม่ แล้วก็อยากจะเรียนฝากด้วยนะครับว่า ด้วยความเป็นห่วงเจ้าหน้าที่ หาทางออกที่ดีที่สุด ในการที่จะดูแล เจ้าหน้าที่ที่ร่วมกัน ก่อร่างสร้างตัว องค์การค้าของคุรุสภา มาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จนมาเป็นสกสค ในปี สองพันสี่ร้อย เอ่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงวันนี้ อายุขององค์การค้าของสกสคและคุรุสภา มีอายุร่วม เจ็ดสิบ ปี และจะมาล่มสลายภายใต้การบริหารของ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ชื่อท่านณัฐพลเนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะ ล่มสลายได้ ผมเชื่อมั่นในการบริหารงาน ฝากไว้นะครับ อย่าให้เป็นอย่างที่หลายคนเขาคิด เก้าสิบ เก้าสิบสาม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ต้นมาถึงวันนี้นี่ ภายใต้การกู้เงินจาก กรมการศาสนาและคณะกรรมการลูกเสือแห่งชาติมาหนึ่งล้านบาทเนี่ยรัฐไม่ได้จ่ายแม้แต่สตางค์แดงเดียว ใช้เงินมาตลอดแล้วดูแลกระทรวงศึกษาธิการมาตลอดดูแลครุสภามาตลอดถึงวันนี้ จากที่ไม่เคยเป็นหนี้ มาเป็นหนี้ห้าหกพันล้านแล้วจะอยู่เฉยๆนี่ส่วนหลังเนี่ยไม่ได้รับผิดชอบแล้วมันกระทบเจ้าหน้าที่นี่คือสิ่งที่ ผมรับไม่ได้ ก็อยากจะเรียนฝากนะครับให้ การบริหารจัดการของ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้เสร็จสิ้นโดยเร็วเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและเป็นต้นแบบให้กับครูบาอาจารย์ให้เป็นต้นแบบของพี่น้องประชาชนการทุจริตการทุจริตครั้งนี้เนี่ยห้าหกพันล้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ ขอให้ทำและให้ประชาชนได้เห็นการแก้ปัญหาตรงนี้ให้เร็วที่สุดขอบคุณมากครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตอบครับ เชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมณัฐพลทิพย์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ต้องขอขอบคุณท่านประธานครับที่ได้ให้โอกาสอีกครั้ง ในการที่จะให้ข้อมูลผมเรียนท่านสสปรีดาบุญเพลิงนะครับ ในเรื่องของ บริหารงานต่อไป ผมไม่ได้มีความตั้งใจและคณะกรรมการก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะยุบ องค์การค้าสกสคเพียงแต่ต้องการทำให้ประสิทธิภาพในการแข่งขันเนี่ยมีมากขึ้น ผมเรียนตรงๆครับจากจำนวนพนักงาน หนึ่งพันหกสิบห้า คน แล้วได้เข้าไปดูการบริหารจัดการแล้วก็ ใน ภาวะของการแข่งขันในการพิมพ์หนังสือเนี่ย การขายหนังสือขาย เสื้อผ้า อุปกรณ์การเรียนต่างๆ ผมคิดว่าจากจำนวนคน หนึ่งพันหกสิบห้า คนเนี่ย น่าจะบริหารจัดการได้ ด้วยคนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน เพราะในปัจจุบันในการขายหนังสือ ในการขายสินค้าอะไรต่างๆระบบออนไลน์ก็เข้ามาเกี่ยวข้อง ระบบบัญชีที่มีความทันสมัยรวดเร็วการเก็บเงินโดยใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ก็มีความแข็งแรงมากขึ้น และองค์การค้าก็ต้องใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ครับในการที่จะ ขับเคลื่อนองค์การค้าให้ทันสมัยทันกับคู่แข่ง ส่วนพนักงานเจ้าหน้าที่ ที่มีความสนใจจะกลับมาทำงานที่ องค์การค้า ผมคิดว่าเพื่อความแฟร์ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเพียงแต่ว่า สภาพในการจ้าง ก็ต้องรับสภาพว่า ในการที่จะเป็นพนักงานขายอัตราเงินเดือนก็จะ อยู่ในอัตราที่เหมาะสม ในทักษะที่มีความจำเป็นในเรื่องของการทำบัญชีความคล่องตัวในเรื่องของระบบ ดิจิทัลหรือว่าระบบคอมพิวเตอร์ก็มีความจำเป็นถ้าพนักงานท่านใดสามารถ ตอบโจทย์ความต้องการของ องค์การค้าที่จะขับเคลื่อนไป ใน ภายภาคหน้า ก็ยินดีครับและควรจะพิจารณาเป็นลำดับต้นๆ ก็ต้อง เรียนท่านว่า ในการที่จะพลิกองค์กรที่มีหนี้ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย ล้าน ให้กลับมาอยู่ในแดนบวก ก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถพอสมควรสำหรับผู้อำนวยการองค์การค้า ซึ่งในการขับเคลื่อน ก็คงต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินผู้เชี่ยวชาญทางด้านอสังหาริมทรัพย์ ผู้เชี่ยวชาญในการบริหารจัดการทุนต่างๆซึ่งผมมั่นใจครับว่าถ้าหากว่า เราให้โอกาส องค์การค้าในช่วงเวลา หนึ่งปีจากนี้ไป ผู้บริหารสามารถวางแผนที่ชัดเจนได้ ภายในระยะเวลาไม่นานครับ เราก็น่าจะทำให้องค์การค้าสามารถ ฟื้นมาเป็นองค์กรที่เข้มแข็งอย่างที่ท่านสสปรีดาได้มีการพูดถึงในเบื้องต้น ขอบคุณครับ